เต๋อเต๋อผู้หญิงคนนั้นดูแปลกๆปะ
แปลกยังไงอะ
เต๋อรอแถวตรงนี้ก่อนนะ ฉันขอโทษอย่ามาหลอกฉันเลย เต๋อ
หืม
เต๋อว่าเป่าเพื่อนเต๋อเป็นเกย์ป่ะ
ไม่หรอกมั้ง คบกันมาตั้งสิบปี มันก็ดูปกตินะ
แล้วเต๋อเคยเห็นมันมีแฟนป่ะ
ทำไมจู่ๆถึงถามแบบนี้ล่ะ
แพลก็แค่สงสัยอะ กลัวว่ามันเป็นเกย์แล้วจะมาแย่งเต๋ออะ
จะบ้าเหรอ คิดอะไรแบบนั้น
ก็เห็นเต๋อกับเป่าอะไปไหนด้วยกันตลอด ขนาดไปเที่ยวอะเต๋อก็ยังชวนเป่ามาด้วย
เพื่อนสนิทก็ต้องคิดถึงกันเสมออยู่แล้วดิ อย่าคิดมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาของอะไรกินกัน
ก็ได้เดี๋ยวแพรขอแต่งตัวกันนะ
โอเค วันนี้ใครอยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินข้าวซอยไก่
ได้ดิ เดี๋ยวพาไป เราชวนเป่าไปด้วยไหม
นั่นไงจะทำอะไรก็คิดถึงแต่เป่าอ่ะต้องมีอะไรแน่ๆ
เฮ้ย ยังไม่เลิกคิดเรื่องพวกนั้นอีกเหรอ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วจะชวนทำไม
ก็ชวนไปเที่ยวด้วยไง จะให้มันอยู่ห้องอย่างเดียวเหรอ
เป่ามันไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองเหรอไม่รู้แหละถ้าเป่าไปทำไมไปนะ
โอเค งั้นบอกมันหน่อยแล้วกัน เผื่อมันจะฝากซื้ออะไร
เอามึง มีอะไรหรือเปล่า
กูกับแพลวจะออกไปกินข้าวข้างนอกอ่ะ มึงจะฝากซื้ออะไรปะ
ฝากอะไรกันเล่า รอแป๊บเดี๋ยวไปด้วย
เออเต๋อเขาจองไว้แค่สองที่อ่ะ เป่าอยากกินอะไรหรอเดี๋ยวซื้อมาฝาก
ไม่เป็นไร กูยังไม่หิวอ่ะ เดี๋ยวมึงกับแพลวไปกันเลย
เหรอ งั้นเจอกันนะ อีกไหม
อิ่มนะแต่แพรอยากกินอย่างอื่นต่ออ่ะ
กินอะไรต่อดี
ไส้อั่ว เต๋อเต๋อผู้หญิงคนนั้นดูแปลกๆปะ
แปลกยังไงอะ
ก็ดูการแต่งตัวเขาสิเหมือนพวก sideline แน่ๆเลยอะ
ทำไมแพลวถึงคิดแบบนั้นอะ
เต๋ออยากพิสูจน์เรื่องเป่าไหม
พิสูจน์
เต๋อรอแถวตรงนี้ก่อนนะ
ใครมาวะ เออ คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่เป่าหรือเปล่าคะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ก็
คุณ ออกไปเลยนะ
โอเคนะ เพื่อนคุณเป็นเกย์ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย ว่าไงวะ
ไอเต๋อมึงทำเหี้ยอะไรวะ
ทำอะไรวะ
มึงจ้างผู้หญิงไปเพื่อพิสูจน์ว่ากูเป็นเกย์ใช่ป่ะ
มึงฟังกูก่อนนะเว้ย
มึงทำทำไมวะทำเพื่ออะไร
ใจเย็นก่อนกูอธิบายได้
หยุดเลยนะเป่า กูจ้างผู้หญิงเองแหละ จะได้รู้ไงว่ามึงเป็นเกย์แล้วมาแย่งเต๋อไปจากกูอะ
สมองมึงเนี่ยคิดเรื่องดีๆไม่เป็นใช่ป่ะกูจะเป็นอะไรแล้วมันเป็นหนักหัวมึงเหรอ
กูขอโทษนะเว้ยเปา เรื่องนี้กูผิดเองอะที่ไม่ได้ห้ามแพรไว้
จะมาห้ามมันทำไม ที่แพลวทำไปก็เพราะตัวเต๋อเองนะ
เงียบก่อนได้ไหม
ไอเต๋อ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปมึงกับกูไม่ใช่เพื่อนกัน
เฮ้ยเปามึงอย่าไปไหนวะ
เต๋อจะไปไหนอะ มีอะไรอีกอะ เฮ้ยจะทำอะไรอะ มีอะไร
ฉันช่วยคุณแล้ว ถึงตาคุณช่วยฉันบ้าง
ช่วยอะไร เงินฉันก็ให้ไปแล้วนี่
ช่วยฉันตามหาคนหน่อย
ฉันช่วยเธอไม่ได้หรอก ออกไปซะไป นี่ ฉันบอกให้ออกไปไง
ช่วยฉันตามหาคนที่ฆ่าฉันหน่อย
ฮะ ว่าอะไรนะ ฉันขอโทษ อย่ามาหลอกฉันเลย อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา
ถ้ามึงไม่ช่วยกู กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
แพลว
เต๋อ ช่วยแพลวด้วย เต๋อ ช่วยแพลวด้วย